สวัสดีครับ DorDeaw Story ครับ วันนี้อยู่ที่ร้านตังไซเคิลนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดู จักรยานเสือภูเขารุ่นใหม่นะครับ ของปี 2021 ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็น จักรยานเสือภูเขารุ่นไหนกัน นี่ มาแล้วครับ จักรยานเสือภูเขาของ Trek รุ่นใหม่นะครับ ปี 2021 ก็คือเจ้า Trek Marlin 5 และ Trek Marlin 7 นะครับ นี่คันที่เห็นข้างหน้าสีส้มแดงนี่เป็น Marlin 7 นะครับ ส่วนคันสี ดำตัดสี Aquatic คันนี้จะเป็น Trek Marlin 5 เดี๋ยว เรามาดูกันว่า เจ้า Trek Marlin 5 และ Trek Marlin 7 2 คันนี้สเปคเป็นยังไงบ้าง มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดของ Marlin 7 ก่อนนะครับ ก็เริ่มที่โช้คก่อนละกัน โช้คของ Marlin 7 นะครับ ก็จะเป็น โช้คหน้าเป็นแกน 9 มิลนะครับ เป็นโช้ค RockShox รุ่น จูดี้ นี่นะครับ รุ่นจูดี้ ก็ปรับล็อกโช้คได้ ปรับ preload ได้ ครับ แล้วก็เบรก ก็จะเป็นเบรก Shimano นะครับ เบรก Shimano ชุดขับที่ให้มาก็จะเป็นชุดขับ Shimano Deore นะครับ เป็นชุดขับ 1x10 Speed นี่นะครับ Deore ขาจานเป็น FSA นะครับ ใบจานหน้า น่าจะเป็นไซส์28 ฟันนะครับ เฟืองที่ให้มา ก็ใบหลังสุดจะเป็นใหญ่สุดคือ 48 ฟันนะครับ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะ Bontrager รุ่น อะไรวะ Bontrager Arvada นี่ครับ Trek Marlin 7 แฮนด์สเต็มเป็น Bontrager นะครับ สีนี้สวยนะครับ เหมือนสี เปลวเพลิง ส้มไล่ไปหาแดง คันต่อไปเรามาดู Trek Marlin 5 กันบ้าง เริ่มที่โช้คหน้าก่อนละกัน Trek Marlin 5 ก็จะให้โช้คหน้าเป็น แกน 9 มิลเหมือนกันนะครับ เป็นโช้คของ Suntour รุ่น XCE ตัวนี้ปรับ preload ได้ แต่ไม่น่าจะล็อกโช้คได้นะครับ เบรกก็จะเป็น เบรกของ Tektro นะครับ Tektro หน้าหลัง ชุดขับก็จะเป็นชุดขับ Shimano นะครับ Shimano รุ่น Tourney นะครับ ก็จะเป็น 3x7 ฟันนะครับ จานหน้ามี 3 ฟัน ข้างหลังมี 7 เฟืองนะครับเฮ้ย ข้างหน้ามี 3 เฟือง ข้างหลังมี 7 ขาจานเป็นขาจาน Shimano นะครับ Trek Marlin 5 ก็วัสดุเฟรม Trek Marlin 5 กับ Marlin 7 ก็ จะเหมือนกันนะครับ เป็น อะไรนะ เป็น Silver Alpha อลูมิเนียมนะครับ ของ Marlin 5 ก็จะเป็นสี ดำ ตัดกับสี Aquatic นะครับ เบาะก็เป็นเบาะ Bontrager Arvada เหมือนกัน 5 Marlin 7นี่นะครับ ก็ สีสวยทั้ง 2 คันนะครับ Trek Marlin 7 กับ Marlin 5 ก็ สนใจตัวไหนกำลังมองหาเสือภูเขาไว้ขับสักคันอยู่ก็ ลองไปดูที่ตัวแทน Trek ใกล้บ้านท่านได้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ Trek Marlin 2021 ทั้ง 2 คันนะครับ Trek Marlin 7 กับ Marlin 5 ก็ ชอบตัวไหนก็ลองไปดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ DorDeaw Story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ